ในส่วนของสถานบันเทิงผับบาร์ยังคงปิดบริการในทุกสี
สถานการณ์โควิดเนี่ย ร้านอ่ะถูกสั่งปิดนับปีเนี้ยปิดได้3 เดือนแล้วค่ะ
ปิดก็เหมือนตกงาน มันตกงานหมดเลยอ่ะก็ทุกคนก็ต้อง ตกงานหมด ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมา
คนกำลังเดือดร้อน
โอเคไหมจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะ
ขอเสียงของพวกเราเนี่ยให้ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคงานเมืองไหนหน่วยงานไหนก็ได้คุยกับเราเถอะครับหารือกับเราเราพร้อมจะหาทางออกร่วมกันเราไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วเราไม่อยากให้ต้องมีคนฆ่าตัวตายอีกแล้ว
กระทบหนักกลุ่มคนดนตรี บุกรัฐสภา วอนปลดล็อกสถานบันเทิง ร้านอาหาร ร่วมพูดคุยกับคุณเต๋านนทเดช บุรณสิทธิพร ตัวแทนสมาพันธ์ผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืน และศิลปินนักร้องที่ได้รับผลกระทบ อีกสักครู่ครับ